นักเรียนวันนี้ครูจะติวข้อสอบต่อนะครับ เมื่อกี้ข้อที่เจ็ดที่ผ่านมาแต่วันนี้จะเป็นข้อที่แปดนะข้อที่แปดนี้ครูจะติวนะครับ ครูจะติวต่อไปเลยข้อที่แปด ข้อที่แปดนี้ ครูจะติวความหมายของคำว่า ว่าว่า ประเทศพม่า ประเทศพม่านี้มีความเดือดร้อนมากนะ และครูไม่บอกว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดครูไม่ได้บอกเลยใช่ไหม ประเทศพม่านี่มีความเดือดร้อนมากเลยเพราะว่าเกิดจากความขัดแย้ง ระหว่างรัฐบาลนะระหว่างรัฐบาลและก็ ขัดแย้งระหว่างชนกลุ่มน้อยนะประเทศพม่าเนี่ยนะ อืมระหว่างชนกลุ่มน้อย ถ้าครูเอ่ยชื่อใครลงใน YouTube แล้วคนนั้นเนี่ยโดนหักคะแนนนะครับ ทีนี้ต่อไปข้อเก้านะครับ ประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยนะครับประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยก็ได้แก่
เวียดนาม
ไม่รู้ประเทศไหนนะครับมันมีประเทศอะไรเราคิดดูที่มีเวียดนามมีพม่ามีลาวมีกัมพูชาให้คิดเอาเองนะ ให้คิดเอาเอง ไม่ใช่เป็นคำถามถามว่าประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยนี่ให้นักเรียนคิดเอาเองนะเวียดนามหรือเปล่าพม่าหรือเปล่าลาวหรือเปล่ากัมพูชาหรือเปล่านะ ตอนนี้ครูบันทึก YouTube แล้วนะครับ บันทึก YouTube แล้วถ้าครูบอกชื่อใครปุ๊บเนี่ยครูถามว่าถ้าเกิดครูพูดชื่อใครปุ๊บโดนหักคะแนนเลยนะเพราะถ้าครูจดจดเนี่ยถ้าครูจดใน YouTube รู้เรื่องไหม
ไม่
ถ้าครูจดชื่อคนนี้ใน YouTube รู้เรื่องไหม
ไม่รู้
ถ้าครูอ่านชื่อคนปุ๊บคนนั้นโดนนะครับเจ็ดสิบได้เท่ากันแต่โดนหักคะแนนนี้ ได้แน่นอนนะครับ
คุณเรียกชื่อใครแล้วมันจะหักคะแนนเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีทางอื่นเลือกแล้วครูก็ต้องใช้เรียกชื่ออย่างเดียวนะครับ อาทีนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ อ่า ประเทศพม่ามีฐานะทางเศรษฐกิจที่ยากจนนี่เพราะอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจผูกขาด และก็ มีทรัพยากรน้อยก็ไม่ใช่มีประชากรหลายเชื้อชาติก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น มีเศรษฐกิจผูกขาด โดยรัฐบาลนะ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศลาวนี้ ไม่มีพรมแดนติดกับ ไม่มีพรมแดนติดกับทะเล ประเทศลาวนี่ประเทศประเทศที่มีพรมแดนติดกับทะเลก็จะมี พวก มีอะไรบ้าง
มาเลเซีย
อินเดีย
จะมี
อินเดีย
จะมีพวก อย่างเมื่อกี้นะเนาะ ภูมิประเทศลาวไม่ ไม่มีพรมแดนติดกับทะเล
เวียดนาม
นครวัดเป็นประเทศอะไรนครวัด
กัมพูชาครับ
อ่าแล้วแต่นะครับ บางทีก็มีคำตอบบ้างไม่มีคำตอบบ้างแล้วแต่วาสนาของพวกเราเนาะ เพราะฉะนั้นนครวัดนี่เป็นมรดกโลกที่สำคัญของ ประเทศอะไรก็แล้วแต่เราเนาะอันนี้คือมีคำถามอยู่บ้างแล้วก็มีโอกาสที่จะไปหาคำตอบได้ในหนังสือได้นะ ครูก็ไม่ได้บอกว่าข้อนั้นถูกข้อนี้ถูกนะครับเพียงแต่บอกว่า ประชากรส่วนใหญ่ มี มีมีมี มีสมเด็จพระรา ราชาธิบดีนะ อ่า ประชาราชาธิบดีแล้วก็พูดภาษามาเล อ่าเป็นภาษามาเลแล้วก็เป็นแหล่งผลิตยางพาราอันนี้ก็ อ่า อ่าเป็นประเทศ เป็นประเทศอะไรเขาบอกข้อใดไม่ใช่ลักษณะของประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ประชากรส่วนใหญ่นี้ประเทศมาเลเซียเนี่ย เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ประเทศมาเลเซียนี่เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เขานับถือศาสนาอื่น
อิสลาม
เออแล้วแต่เนาะ นี่ต่อไป สิงคโปร์ร่ำรวยมากเพราะว่ามีเกี่ยวกับเรื่องมีประชากรมากหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องมีพืชผลทางการเกษตรมากหรือเปล่ามีท่าเรือดีไหมหรือว่ามีอะไรที่ดีกว่านั้นให้เรียนไปหาคำตอบด้วยตัวเองอันนี้ครูหาคำตอบด้วยวิธีการเฉลยเออใช่ด้วยวิธีการชี้ช่องทางก่อนว่านี่คือคำถามอย่างนี้งี้เนาะอันนี้เรียกว่าติวให้พวกเราไปหาคำตอบเองเนาะอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้ประเทศสิงคโปร์ เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีคือมีอะไรมากมายอันนี้แล้วแต่นะครับ อาทีนี้ต่อไป การปกครองประเทศที่แตกต่างจากประเทศอื่นนะ ประเทศไทยมีปกครองแบบไหนกัมพูชาปกครองแบบไหนมาเลเซียปกครองแบบไหนฟิลิปปินส์ปกครองแบบไหน อันนี้ให้นักเรียนไปคิดเอาเองหาคำตอบเองไปค้นในหนังสือเอง ไม่ได้บอกโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะครับ อ่า ไม่ได้โป๊ะโป๊ะเลยนะครับมีเสียงอยู่ในนี้นะใน YouTube นะครับมีอยู่ ตอนนี้ได้ห้านาทีแล้วนะครับ YouTube มันออกมาหมดเลยมีหลักฐานชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่ากล้องของครูนี่รับได้ไกลมากเลยนะ รับได้ไกลมาก รับได้ไกลมากเหมือนไอ้ตัวเนี้ยรับได้ไกลดิตัวนี้ ตัวนี้ราคาแพงลูกครูซื้อให้
กี่บาทแล้วครับ
แต่เสียแล้ว กำลังจะไปซ่อมอยู่
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
จะไปซ่อมอยู่ตัวเนี้ย
คุณใช้มากี่ปีแล้วครับ
มันเสียเพราะว่าตั้งอีเมลไม่เป็นตั้ง Gmail ไม่เป็น
ครับ
ครูกำลังบอกว่าทำไมมันแพงขนาดนี้ก็ไม่รู้ลูกครูซื้อ
กี่บาทแล้วครับ เรื่องแล้วคุณใช้มากี่ปีแล้วครับ
ไม่ใช่เงินครูนะ
คุณใช้มากี่ปีแล้วครับ
ครูไม่ได้ใช้ครูลูกครูให้ใช้ ใช้ได้ไม่ถึงปีเลยมันเสียเลยอ่ะเพราะว่าครูใช้อีเมลอะไรไม่รู้ทำไปเรื่อยนะ มันก็เสียดายของเนาะราคาแพง ครูไม่เคยซื้อของราคาแพงหรอก อาทีนี้ประเทศที่มีระบบการปกครองแตกต่างจากประเทศอื่นเมื่อกี้บอกว่าไทยเนี่ยปกครองแตกต่างไหมไทยมีพระเจ้าแผ่นดินไหมกัมพูชามีพระเจ้าแผ่นดินไหมมาเลเซียมีพระเจ้าแผ่นดินไหมเราก็คิดเอาตัวนี้คนที่ตั้งใจนี่สบายเลยไม่ตั้งใจก็แล้วแต่วาสนาของเขาพอเข้าไปถึงเนี่ยกอไก่หมดเลยรืดสามสิบข้อเลย ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครูตรวจไหม
ผู้ตรวจ
ไม่ตรวจ ใครเอาคอควายหมดนี่ไม่ตรวจเอากอไก่หมดไม่ตรวจฉีกทิ้งเลย นะ
คุณไม่ตรวจเพราะว่ามันไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ก็ขี้เกียจคิดไงขี้เกียจคิดก็เอาคอควายหมดเลยเอางองูหมดเลยอ่ะ ยี่ห้อเดียวกันกับสมัยครูเรียนเหมือนกันแบบนี้แหละ
คุณไม่มีกระดาษคำตอบเหรอครับ
คนขี้เกียจคิด ไปถึงมันก็ กางองูหมดเลยปึ๊บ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 ลงมาข้างล่างงองูหมดเลยสามสิบข้ออ่ะ แบบนี้แย่ไหม
แย่
สมองเขาไม่คิดช่วยเลยโอ้ยคะแนนเก็บมีทั้งเจ็ดสิบ คะแนนเก็บเจ็ดสิบปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ปรากฏว่า เจ็ดสิบ
ไม่มี
ไม่มีคะแนนสอบปลายภาคศูนย์เลยปรับตกเลย
ตก
ไม่มีคะแนนสอบปลายภาคตกเลย ถ้ามีคะแนนสอบปลายภาคนี่ไม่ตก เข้าใจไหม
ครับ
ต้องมีคะแนนสอบปลายภาคด้วยนะครับ ตอนนี้ได้เจ็ดนาทีอยู่ ที่ต่อไป ความร่วมมือของประเทศสังคมในอาเซียนเนี่ยเขาจะแนะนำให้ประเทศเดียวกันน่ะที่อยู่ในสังคมอาเซียนเนี่ยให้ปกครองแบบประชาธิปไตย น่าเรียนรู้ใหม่ว่าประเทศไหนที่ปกครองแบบเผด็จการบ้าง ไม่ใช่เผด็จการเขาเรียกว่าประเทศ
เกาหลีใต้
เออไม่ต้องพูดถึงเขา ประเทศคอมมิวนิสต์อันนี้ประเทศอาในสังคมอาเซียนเนี่ยเขาจะแนะนำให้ปกครองแบบเดียวกันประเทศในสังคมอาเซียนเนี่ยมีประเทศอะไรบ้างนักเรียนนักเรียนรู้ไหม
ไม่มีครับ
เอออาเซียนมีกี่ประเทศอาเซียนเรามีกี่ประเทศ ตอบเลยสิอาเซียนเรามีกี่ประเทศ
สิบประเทศค่ะ
ลองบอกมาสักประเทศที่สองประเทศที่มีอะไรบ้าง
ประเทศเวียดนามค่ะ
ในสังคมอาเซียนเนี่ยมีคอมมิวนิสต์ไหม ในสังคมอาเซียนมีคอมมิวนิสต์ไหม
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครูติวครบสามสิบข้อครูจะไปเปิดดูใน YouTube บอกว่าในสังคมอาเซียนมีประเทศคอมมิวนิสต์อยู่ไหม อาเซียนมีประเทศ อ่าบาง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่ทันเขานะ ในสังคมอาเซียนมีประเทศคอมมิวนิสต์ไหมเอาที่ต่อไปนะครับ ส่งเสริมในสังคมอาเซียนนี่เขานิยมให้ปกครองแบบอ่าแบบประชาธิปไตยหมดเลยเนาะ อันนี้ต่อไปเป้าหมายหลักของการก่อตั้งประชาคมอาเซียนนี่เพื่อให้มีอำนาจในการปกครอง ต่อรองกับ กับต่างชาติเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า
มิดอ่ะ
ต่างชาติเนี่ย เขาเขาชมเชยเลยว่าประเทศไทยเรามาเรานี่มีสังคมอาเซียนอยู่ เราไม่ได้ปกครองตนเองยังมีสมาคมอาเซียนอยู่มีตั้งหลายประเทศดูแลกันเอง ดีไหม
ดี
ประเทศไทยยังมีสังคมอาเซียนอยู่มีประเทศอะไรบ้างมีทั้งหมดกี่ประเทศเดี๋ยวไปค้นดูมี ประเทศพม่าประเทศลาวประเทศเขมรประเทศเหล่านี้เป็นประเทศสังคมอาเซียนหมดเลยนะ เพื่อมีอำนาจในการต่อรองกับประเทศอื่น นะ มีประเทศอะไรบ้าง นักเรียน ประเทศญี่ปุ่นประเทศอะไรเหล่านี้ประเทศลาวประเทศเขมรเหล่านี้ก็เป็นประเทศที่อยู่ในสังคมอาเซียนหมดเลย ก็ นักเรียนตอนนี้ข้อที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันสามสิบข้อนะครับ ประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอาเซียน มีประเทศอะไร พม่าเป็นสมาชิกไหม
ไม่ เป็นครับ
พม่าเป็นสมาชิกอาเซียนไหม
เป็นครับ
ลาว
เป็นครับ
อินโดนีเซีย
เป็นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอาเซียนเป็นบุญวาสนาของเรียนฟังครูแล้วมีบางคนตั้งใจมาก ตอบถูกเลยนะครับครูไม่บอกตรงนี้ ความสำคัญของไทยที่มีต่ออาเซียน ความสำคัญของประเทศไทยคือเป็นประเทศหนึ่งที่ก่อตั้งอาเซียนเข้ามา ประเทศไทยนอนได้ป่ะครับ
ลืมแล้วลืม
ไม่ได้ ตอนนี้เขาดีมากเลยเนี่ย เขาดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ศูนย์เมื่อกี้นี่ถ้าไม่ได้ช่วย สงสัยให้ศูนย์จริงเลย แล้วจะไปโมโหครูไม่ได้อีกอ่ะ
ใช่แล้ว
ให้ตาเออไปฟ้องพ่อฟ้องแม่บอกว่าเนี่ยครูให้ศูนย์อย่างนี้พ่อแม่ก็ไม่เชื่อแหละ ใช่ไหม เออพ่อแม่ก็ไม่เชื่อ มีครูคนไหนจะแกล้งให้ศูนย์อ่ะยกเว้นทำไม่ดีแบบไอ้เนี่ยไอ้นี่ป่วยจริงหรือเปล่าสองศูนย์เนี่ย
จริงครับ
มีหลักฐาน
ไม่เชื่อคุณจะไปถามหมอเดินแล้วเป็นไหมครับ
มีคนยืนยันอยู่รับรองหลายคนอยู่ไม่เป็นไร
ถ้าไม่เชื่อก็ไปทำครับ
ถ้ารับรองคนเดียวไม่ผ่านแล้วอันนี้มีคนรับรองให้
เป็นละมาละหมด
ถือว่าเพื่อนนี่สำคัญมากถ้าไม่มีเพื่อนรับรองตายแง่แก่ละ
ไปครับถ้าผมตายผม
<laughs> ตายแง่แก่แล้วไม่มีใครช่วยนะ อ่ะทีนี้ต่อไป นั่นเมื่อกี้นักเรียนเรียนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องประเทศอาเซียนมาพอสมควรแล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ก่อตั้งประเทศอาเซียนมันมีความสำคัญอย่างในประเทศไทยมีความสำคัญต่อสังคมอาเซียนคือเป็นประเทศหนึ่งที่ก่อตั้งอาเซียนด้วยกัน ใช่ไหม เป็นประเทศสำคัญตรงนี้แหละนะสังคมนี้แหละตั้งคมสังคมอาเซียน ต่อไป มีการปกครอง มีการปฏิรูปการปกครองมากที่สุดเลย ในสมัยรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่สี่ หรือว่าในรัชกาลที่สามหรือรัชกาลที่สอง นักเรียนคิดว่า รัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ยที่มีการปฏิรูปการปกครองมากที่สุดนักเรียนเอาคำตอบคำถามนี้ไปค้นดูในหนังสือ รัชกาลที่เท่าไหร่มีการปฏิรูปการปกครองมากที่สุด
ที่หก
มีการปฏิรูปการปกครองมากที่สุดเลย ไปดูให้ดีในหนังสือนะครับ ทีนี้ต่อไปมีกฎหมายหนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมายตราสามดวง นะ กฎหมายตราสามดวงนี้เป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งนี้มีกฎหมายตราสามดวง นะเดี๋ยวครูจะแอบถามสักข้อนะ ถามทุกคนคนละข้อ ทั้งหมดมีอยู่สามสิบข้อจะถามคนละข้อ นะและครูก็ต้องไม่บอกด้วยว่าถูกหรือผิดนะ ครูจะเอาให้ครบสามสิบข้อก่อนกลัวเสียผลประโยชน์พวกเราถ้าเกิดครูติวไม่ครบนี่เสียผลประโยชน์นะใครตอบไม่ถูก โดนหักคะแนน นะครับ กฎหมายตราสามดวงนี้เกิดขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งราชการกฎหมายตราสามดวงนะครับ ต่อไป รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยตัดสินย้ายเมืองหลวง ไปทางฝั่งตะวันออกของของแม่น้ำเจ้าพระยา ตะวันตกคือกรุงธนบุรีตะวันออกคือกรุงเทพที่รัชกาลที่หนึ่งตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาที่ ฝั่งตะวันออกนี้จุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์คือเป็นชัยภูมิที่ป้องกันข้าศึกได้แล้วก็เป็นกรุงธนบุรีมีความคับแคบคับแคบไหมกรุงธนบุรีอ่ะ
แค่ครับ
นักเรียนคนไหนเคยเข้ากรุงเทพ
ผม
พอเข้ากรุงเทพเสร็จแล้วจะรู้เลยว่าอ๋อกรุงเทพนี้มันแคบแคบนะฝั่งธนอ่ะ
ใช่ครับมันแคบมากแล้ว
มันน้ำซ้อ น้ำซ้อน้ำซ้อน้ำซ้อ รู้จักน้ำซ้อไหม ตะวันตกอยู่ฝั่งอะไรครับใครตอบถูก ตะวันตกอยู่ฝั่งอะไร ไงเราพูดถึงกรุงเทพนะเราอยู่กรุงเทพตอนนี้ใครตอบถูกใครเดาถูกบ้างตะวันออกอยู่ฝั่งอะไรครับตะวันออก
ฝั่งนี้ครับคน
ตะวันออกอยู่ฝั่งกรุงเทพส่วนตะวันตกอยู่ฝั่งอะไร
โดนครับ เชียงราย
อย่าเอาขาจับปากกา นะ ตะวันตกอยู่ฝั่งธน ฝั่งธนนี้เป็นฝั่งที่น้ำซ้อเข้าไปซ้อเข้าไปส่วนกรุงเทพนั้นซ้อไม่ได้เลยนะซ้อไม่ได้นะครับอันนี้คือตะวันตกเนี่ย ตะวันออกนี่มีพื้นที่กว้าง มีพื้นที่กว้างมากเลยตะวันออกนักเรียนเข้าไปกรุงเทพนี้นักเรียนจะตื่นเต้ตื่นตัวตื่นเต้นนักเรียนเข้าไปกรุงเทพนี้โอ้สุดยอดจริงเลยนะ เขาสร้างกรุงเทพได้เหมาะสมมากเลยอ่ะ ตะวันออกนี่ฝั่งสูงมากเลยนะสูงสูงแต่ตะวันตกนี่ต่ำหมดเลย เวลาน้ำท่วมจะท่วมจะท่วมฝั่งธน ท่วมฝั่งธนหมด ไปดูที่ใคร
โอ้ย
ใครใคร
ทัศนีครับ
จะมีกับอุศนีค่ะ
ปากนี่
ใครนะ
เงินด้วย
ใครใคร
วันนั้นดีกับทัศนีครับ
เออไปเล่นข้างล่างก่อนยังไม่ถึงชั่วโมง ไปเล่นข้างล่างก่อน เล่นข้างล่างก่อน
แต่ราชา
เอานี่ต่อไปนะครับ แหมรู้สึกช่วงนี้ครูอารมณ์ดีเนาะไม่ค่อยด่าเด็กเท่าไหร่เลย
เมื่อกี้มันตกใจครับ
เกือบด่าแล้วไป
เมื่อกี้มันตกใจครับ
เออไม่ตกใจหรอกครูรู้เขารู้นิสัยครูแล้วบางทีก็ไม่โดนด่าหรอก
กูจานจะมา กูจะบอก
อ่าบางทีครูก็ ดูจังหวะด้วย เอาวันนี้ครูว่าใครที่ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มน่ะ ครูจะประกาศหน้าเสาธงเลย
โอเคแล้ว
ตอนนี้เจ็ดสิบได้หรือยังตอนนี้
ได้ได้แล้ว
ได้แล้วยังเหลืออีกสามสิบ คอยดูว่าใครจะได้เจ็ดสิบเต็มบ้างใครได้สามสิบเต็มบ้างได้ร้อยเต็ม
ครับเราจะดูเอาไปให้คืนครับ
และก็ เกรดสี่มีสองมีสองประเภท เกรดสี่แปดสิบก็ได้เกรดสี่ร้อยคะแนนก็ได้เกรดสี่นักเรียนรู้ว่าร้อยคะแนนมีประโยชน์ยังไง ร้อยคะแนนมีประโยชน์ทำให้วิชาอื่นได้คะแนนเยอะด้วย
อ๋อมันจะเฉลี่ยกันเนาะ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เอ้ยได้เกรดสี่แปดสิบแต่คะแนนร้อยคะแนนนี้ได้เยอะกว่าแปดสิบ จริงหรือเปล่า มันทำให้วิชาอื่นได้ที่หนึ่งของห้อง
ใช่ครับ
เอ้ยเขาเอา เขาเอาเขาเอาห้าร้อยคะแนนได้ที่หนึ่งของห้องแต่ตัวเองได้แค่สี่ร้อยคะแนนได้ที่สองของห้องคนได้ห้าร้อยคะแนนได้ที่หนึ่งของห้องได้จากไอ้ที่เราได้คะแนนนี้แหละที่สอบสอบนี่แหละ เนาะ บางคนคิดว่าเอ้ยเกรดสี่เหมือนกันนี่นะ
ต้องการ
เกรดสี่เหมือนกัน
ที่ไม่ได้
เออน่าเรียนรู้ไหมวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาหลักนะเป็นวิชาหลักที่จะต้องตัดเกรด และก็ทำให้เราได้วิชาอื่นดึงมาหมดเลยยกเว้นวิชาช่วยเหลือกันเช่นวิชาอะไรต่ออะไรเนี่ย
แล้ววิชาช่วยเหลือตัวเองครับ
วิชา วิชาเสริมวิชาเสริม
เอามีวิชาช่วยเหลือตัวเองครับ
วิชาเสริม วิชาอะไรนะ วิชาที่ช่วยแบบ วิชาที่ไม่ใช่วิชาหลักไอ้นั้นมันลำบากหน่อยอันนั้นไม่ได้เข้ากับใครอันนั้นคือคะแนนสะสมคะแนนมารวมกัน แต่ตัวนี้คือเป็นวิชาหลักเอกเทศนะ นักเรียนคนไหนได้วิชาหลักได้คะแนนเต็มเกรดสี่นี้ถือว่าสุดยอดละ เพราะมันอยู่ที่จังหวะบางคนนี่อย่างกรณีของป หนึ่งเนี่ยมีสามวิชาเลยนะ สังคมประวัติศาสตร์ และก็วิชาหลักทั้งสามเลยอ่ะ อาทิตย์ต่อไปข้อที่ยี่สิบต่อไปข้อข้อที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดก็คือกฎหมายตราสามดวงต่อไปยี่สิบสองก็คือทำไมถึงย้ายกรุงธนบุรีมาไว้ที่ฝั่งกรุงเทพทีนี้เรารู้แล้วต่อไปข้อยี่สิบสาม อาการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยทำไมต้องเลิกทาสเลิกเพื่ออะไร เลิกเพื่อให้เศรษฐกิจและการเมืองดีขึ้นหรือว่าเลิกเพื่อให้มีกฎหมายและการศาลดีขึ้นหรือว่าเลิกเพื่อการศึกษาและศาสนา
การศึกษา
แต่การที่เลิกเพื่อสังคมและวัฒนธรรมสังคมนี้จะเข้าในคำว่าทาสสังคมก็คือทาสนั่นเอง ทาสก็คือสังคมสังคมกับทาสเนี่ยเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยว
สังคมนี่เป็นคนหรือเปล่า ทาสคือคนไหมเพราะฉะนั้นการเลิกทาสตรงนี้ก็คือเพื่อสังคม สังคมดีขึ้นไหม ถ้านักเรียนไม่มีสังคมนักเรียน จังหวัดประเทศนั้นไม่มีสังคมก็อยู่ไม่ได้ต้องมี ประชาชน พวกเราอยู่กับประชาชนทุกอย่างเลยอะเห็นไหมไม่ว่าแต่เรื่องแจกเงินหมื่นเงินแสนยังไม่แจกสักทีแจกบ้างไม่แจกบ้าง มันก็ลำบากก็คือประชาชนเป็นสังคมนะ เพราะฉะนั้นการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้านี่เป็นการปฏิรูปด้านอะไร ถ้าก็บอกปฏิรูปด้านเกี่ยวกับสังคมอย่างนี้ก็แล้วแต่นักเรียนจะคิดได้เนาะข้อยี่สิบสี่นะโอ้ใกล้ละ ใครมีโทรศัพท์ใครมีนาฬิกาบอกครูด้วยนะ และหลังจากนี้ ครูจะถามปัญหาหลังจากนี้ครูจะถามปัญหาทั้งหมดก่อนนะและครูจะวางหูจาก ครูจะวางหูจากนี้ไม่วางหูแล้วครูจะเอาต่อไปเลยเพราะว่าคนที่ฟังเราก็มีแค่ป หก อย่างปอย่างมสามมาฟังมสามทับสองเขาก็สบายเขาครูก็ส่งเข้าไปมสามทับสอง อย่างมหนึ่งฟังครูก็ส่งให้มหนึ่งทับสองใช่ไหมแต่ของเราไม่มีปหนึ่งปปหกทับหนึ่งไม่มีไม่มีปหกทับสองไม่มีเพราะฉะนั้นครูก็จะเอาเฉพาะห้องของเราไม่มีการแต่คนที่ฟังอาจจะมีอยู่ใน YouTube ใน YouTube เขาอาจจะเปิดดูเอ๊ะมันเป็นยังไงนะติวข้อสอบเป็นยังไงนะเขาอาจจะเปิดดูก็ได้ที่อยู่ประเทศลาว บางทีคนในประเทศลาวรู้จักครูเขาก็อาจจะเปิดดูก็ได้ เออนี่เสียงครูปริญญานี่นะเขาก็เปิดดูก็ได้แต่บางคนบอกว่า เอ้ยไม่เปิดฟังแล้ว มัน มันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องฟัง คนโดยมากคนที่อยู่ในห้องนี้บอกไม่ฟังหรอกก็ดีละไม่ฟังก็สมน้ำหน้าละเนาะ คนที่ฟังอาจจะมีประโยชน์นะมีมีปีก่อนจริงๆด้วยนะครูตรวจครูตรวจได้สามสิบเต็มเลยนะ ห้องนี้แหละครูจำได้นะอยู่ห้องปสามหรือเปล่าจำไม่ได้ละ ตอนสมัยนั้นอ่ะ ได้เต็มสามสิบเลยนะบางคนรู้ตัวว่าเป็นตัวเราตัวเขานะสามสิบเต็มเลยนะสามสิบข้อคะแนนเก็บเขาเจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยคะแนนอ่ะ จนครูประจำชั้นตกใจเลยอ่ะ ที่ไหนได้ครูติวเข้มข้น อันนี้หัวเราะแสดงว่าตัวเขาแน่นอนอ่ะ ตัวเขาได้ร้อยคะแนนเต็ม <laughs> อ้าวเรื่องต่อไปนะครับข้อยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสี่นี้ อะไรครับ
ถ้าผมได้เก้าสิบเก้าคะแนนเนี่ยครูจะปัดทิ้งครับ
ไม่ปัด ไม่ปัดนะไม่มีการปัด แต่ถ้าเกิด
ทำไมล่ะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดได้เท่านั้นไม่มีการปัดเช่นบางคนเจ็ดสิบเก้าอีกหนึ่งคะแนนครูไม่ปัดเพราะว่าครูถือว่าช่วยเจ็ดสิบแล้วช่วยได้คะแนนเก็บเจ็ดสิบแล้วคะแนนเก็บเจ็ดสิบเกิดจากการมานั่งเรียนคะแนนเก็บเจ็ดสิบเกิดจากการไม่ขาดเรียนคะแนนเก็บเจ็ดสิบได้จากเป็นคนดีได้จากแบบนี้แหละถ้าเกิดไอ้นี่เขาเพื่อนรักเพื่อนช่วยก็ถือว่าเป็นคนดีถ้าเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนชั่ว ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนก็พากันไม่ช่วย อันนี้รับประกันแทนกันคนนั้นไปโรงพยาบาลจริงคนนี้ไปโรงพยาบาลจริงอันนี้ก็ถือว่าเขารักมีคนรักอยู่ เหมือนเหมือนเราตายไปจากโลกนี้แล้วก็ไปเจอโยมบาล ไปเจอโยมบาลบอกว่าทำอะไรมาบ้างทำความดีมาบ้างเคยกินเหล้าเมายาไหมปรากฏว่าเพื่อนช่วยคือลูก ลูกช่วยลูกโผล่มาจากจากสวรรค์เลยเป็นคนออกมาเลยเป็นพระเป็นเณรแม่ของผมครับแม่ของผมกินเหล้าก็จริงแต่ผมไม่ให้ผมห้ามแล้วแต่แม่อ่ายังไงก็ช่วยแม่ผมด้วย คือแม่ไม่ให้แม่ตกนรก
ครับ
อ่า
ดูด้วยกันครับว่ากี่ผมแล้ว
ดูดูนาฬิกาหน่อย อ่าเอาอย่างนั้น คุยโม้ไปหน่อยเนาะเอาเมื่อกี้เอาเขาบอกว่าแม่ช่วยแม่ด้วยทีนี้เขาก็เลยไม่เอาแม่ลงนรกเลย ไม่เอาแม่ลงนรกเลยช่วยแม่ได้อ่ะทีนี้ต่อไปข้อยี่สิบยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ อ่าการดูแล อ่ารัตนโกสินทร์เกี่ยวกับเรื่องหน่วยงานที่ดูแลฝ่ายพลเรือน
จะหมดเวลาแล้วครับ
อ่าฝ่ายพลเรือนก็คืออ่าเกี่ยวกับ ทุกวันนี้เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทย นี่ต่อไปสนธิสัญญาเบาริ่งนี่เกิดตอนสมัยทำกับประเทศ ฮอลันดานะครับฮอลันดาต่อไปเกี่ยวกับเรื่องอ่า อ่าปัจจัยที่ส่งเสริมให้ ประเทศไทยเจริญ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือผู้นำของประเทศมี
ดาราเกาหลี
ความฉลาด
เหนือ
ผู้ประเทศไทยมีความฉลาดประเทศไทยมีสังคมมีความสุขประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมอย่างนี้ก็สามารถทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เจริญก้าวหน้าได้ต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดนะ อ้าวเดี๋ยวครูจะเอ่ยชื่อแล้วเนอะ ครูจะเอ่ยชื่อเราแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างขึ้นในสมัยแรกได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประเทศแรกเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่เป็นมหาวิทยาลัยของประเทศไทย นะเพราะฉะนั้นมีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเอ่ยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ไม่ใช่ มหามกุฏราชวิทยาลัย มหามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะทีนี้ครูก็จะถามทั้งหมดถ้ามีเวลาหรือครูจะถามทีละคนนะครับ ต่อไปข้อยี่สิบแปด แบงก์สยาม จำกัดเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับการฝากเงินหรือฝากเกี่ยวกับรับฝากหรือถอนเงินนะครับแบงก์สยาม แบงก์สยามแบงก์ก็คือธนาคารธนาคารสยามเกี่ยวกับเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องการรับฝากเงินและถอนเงิน
แบงค์ของเว้ย
นะครับ ต่อไป ข้อยี่สิบเก้า ข้อใดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงด้านสังคมและวัฒนธรรมก็บอกว่าการ กำหนดให้มีสตรี เลิกนุ่งโจงกระเบน หรือว่า กำหนดเครื่องแต่งกายในโอกาสต่างๆหรือว่า กำหนดแผนเศรษฐกิจแห่งชาติ แบบนี้เป็นต้นอันนี้อันไหนก็คิดเองข้อยี่สิบเก้าแล้วต่อไปข้อสามสิบนะครับก็บอกว่าพระราชกรณียกิจในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ข้อใดที่เกี่ยวกับราชกรณียกิจของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งทำสงครามกับพม่าเป็น เป็นพระราชกรณียกิจของ รัชกาลที่หนึ่งคือทำสงครามกับพม่าครูก็ฉลาดพอนะครับอันไหนเป็นไม่เป็น พระราชกรณียกิจ ของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งก็คือทำสงครามกับพม่าและก็สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์กรุงรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นเพราะรัชกาลที่หนึ่ง คือรัชกาลที่หนึ่งนี้คือสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ต่อไปคือให้ชำระกฎหมายตราสามดวงก็เกิดจากรัตนโกสินทร์ ปรากฏว่าสามตัวนี้ก็คือ อ่าก็คือเป็นบทบาทของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่ง คนไหนตอบได้คนไหนตอบไม่ได้ครูจะจะโดนเรียกตอบ ครูจะให้ตอบนะครับสามสิบข้อครูตอนนี้ครูพูดครบทั้งหมดสามสิบข้อแล้วนะครับทีนี้ครูก็จะถามปัญหา แบบ ถามปัญหาแบบเลขที่
ตัวต่อตัว
เดาเลขที่หรือเปล่า
โอเคฮะถูกไหมที่
เอาเดาเลขเดาเลขที่ไหม
เอาละ
ครูจะถามว่า เอาเดาเลขที่หรือว่าจะชี้เอา เอาข้อข้อใครว่าชี้เอายกมือขึ้น คนที่ชี้คือประธาน ใครจะให้หัวหน้าชี้ หรือว่าใครให้เดาเลขที่
เลยที่ครับ
เดาเลขที่เอาเลขที่เจ็ด ไหนลุกขึ้นเลขเจ็ด เลขที่เจ็ด ครูไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะครูถามว่าปราสาทหินต่างๆที่ปรากฏในพื้นที่จังหวัดทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากชนชาติใด มาได้มาจากอังกฤษถูกหรือไม่ถูกหรือผิดครับ
ขอขออีกรอบได้ไหม
ปราสาทหินต่างๆที่ปรากฏอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ได้อิทธิพลมาจากชนชาติใดมาจากอังกฤษถูกหรือไม่ ถูกหรือผิด ต่อไปมาจากฝรั่งเศสไม่ใช่ มันจะมีคำทั้งหมดสี่ช้อยนะ มาจากฝรั่งเศสถูกหรือผิด ตามหลักต้องมีถูกอยู่ตัวเดียวใช่ไหม อ่ะมาจากฝรั่งเศสถูกหรือผิด ฮะ อ่ะต่อไปมาจากขอมถูกหรือผิด มาต่อไปมาจากพม่าถูกหรือผิด ลงนั่งลงครูไม่เฉลยว่าข้อไหนเพราะจุดประสงค์ตรงนี้คือต้องการให้พวกเราเนี่ยสามารถ รู้ตัวเลยว่าถ้าเกิดครูบอกว่าไม่มีคำ ไม่มีคำตอบและอยู่ในใจหมดว่านักเรียนแสดงว่านักเรียนครูไม่บอกว่าใครทำตอบถูกตอบผิดนะครูไม่บอกถ้าถ้าบอกนี่ถือว่าแย่แล้วไม่บอกนะครับ ต่อไป คนที่ตอบต่อไปได้แก่เลขที่สิบสอง
ดีครับ
ฮะ
กลัวกลัว เอาที่หนึ่งก็ได้ครับ ที่สองกลัว
<laughs> เลขที่สิบเอ็ด มีไหม
นี่ครับ
เลขที่สิบเอ็ดลุกขึ้นยืน ห้ามตอบช่วยนะ
ครับ
นครวัดเป็นมรดกโลกที่สำคัญของประเทศใด เป็น เป็นมรดกโลกของประเทศพม่าถูกหรือผิด ข้อนี้ถูกหรือผิด ตอบดังๆผิดต่อไปของประเทศกัมพูชาข้อนี้ถูกหรือผิด ห้ามตอบช่วยนะ ข้อนี้ถูกหรือผิด ฮะ ดังๆหน่อยครับ ถูกอ่าต่อไปของประเทศลาวถูกหรือผิด ต่อไปของประเทศเวียดนามถูกหรือผิด นั่นเอาละ ครูไม่บอกว่าข้อไหนถูกหรือผิดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าให้ความร่วมมือในการฟังนะครับนะครูครูก็จะบอกในใจว่าโอ้คนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่ง เอาเหลืออีกคนเดียวนะครับครูถามว่าครูครูวันครูทำเสร็จหมดแล้วนี่ครูครบหมดแล้วนี่หายห่วงแล้ว อ่าก็ไปอ่านว่าหมดเวลาบอกฉันครับ
ครับขอบคุณครับคุณครู
<laughs>
ขอบคุณครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ